สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาวาดรูปโซโลกันนะคะ เราได้ร่างรูปไปก่อนแล้วในขั้นตอนนี้เป็นการตัดเส้นค่ะ โดยเราจะใช้แปรงที่เป็นหมึกในการตัดนะคะ ปรับขนาดแปรงอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นแปรงปากกาเทคนิคที่เราได้ปรับความเสถียรเอาไว้แล้วนะคะ การปรับความเสถียรของแปรงจะทำให้เส้นที่เราวาดมีความนิ่งขึ้นค่ะ การตัดเส้นของเราเราจะใช้สีดำไว้ก่อนนะคะ การตัดเส้นถ้าต้องการให้ลากสีมาใส่ได้เราต้องวาดให้เส้นติดกันค่ะ ไม่มีช่องว่าง การลากสีมาใส่จะช่วยลดเวลาในการลงสีได้ด้วยนะคะ ในการลงสีเราจะลงสีพื้นก่อนค่ะ แล้วค่อยมาใส่เงากับความอ่อน ความเข้มของสีอื่นๆทีหลังนะคะ โทนของภาพก็จะใช้เป็นโทนสีเขียวค่ะ เพราะตาม character ของโซโลทั้งสีผมและสีชุด ก็จะลงเป็นสีเขียวเป็นหลักค่ะ สีของเข็มขัดกับที่คาดเอวก็จะใส่เป็นโทนสีม่วงค่ะ ให้เป็นม่วงที่แตกต่างกันนะคะ เพื่อไม่ให้ดูกลืนกันเกินไป สีของสีดาบก็จะเป็นสีม่วงกับสีทองค่ะ จะเริ่มลงเงาไว้บ้างนะคะ ที่เป็นสีที่เข้มกว่า ตาจะใส่เป็นสีเขียวค่ะ ให้เป็นเขียวที่เข้มกว่าสีผม และเราก็มาเริ่มลงเงาของสีผิวกันค่ะ ให้เป็นสีที่เข้มกว่าสีพื้นนะคะ เติมด้วยสีที่สว่างกว่าตามขอบของเส้นค่ะ แปรงที่เติมสีที่เข้มกว่าเป็นแปรงน้อย ช่วยให้ภาพดูมีรายละเอียดมากขึ้น โดยเราจะค่อยๆเก็บงานโดยการเติมสีลงไปให้ภาพมีมิติมากขึ้นนะคะ มาใส่ลายผ้าให้ชุดกันค่ะ และปรับความทึบให้น้อยลงเหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ เก็บสีที่เราตัดเส้นให้เข้ากับสีพื้น โดยปรับให้สีเข้มขึ้นค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และแชร์กับเพื่อนๆด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและเราพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ